สมาีกุชิไปค้นข่าวอก่าอะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนเนาะวันนี้ชาเลมน่อยสีพาไปค้นข่าไปคนข่าหน้าอาชาเลมน่อยหน้าชาเลมน่อยเรแล้วคนแง่ยงประมาณสองชมจกันแล้วเนาะโดยไปคนข่าวเลยบันนี้ ก,กี้ไปค้นข่าวแลตาตัดข่าวลูกเงวตัดข่าวว้าบนข่าวเด้อป้าตัดสมาชิกกูสิไปค้นข่าวบนข่าวพี่น้อง สบายดีเนี่ยสบายดีุูกชายช่วยคนเข่าเออมือมัดก็มีมามามาโอ้คนกองเมียนเลยมีเรถไฟคนเข่าเนี่ย ขา,าเบิงมันทำปุยคนข่าอาต๋อี่น้องยากาศดีแรงๆอาดอกไม้นิผูต้นงแต่เฮิงอเ้ยอา่องทะลึ่อาอาอนเข่าี่น้องอาตอลงทำแม่ผู้อยู่ในรถด,ดองโตนั่นน่ะ มะเบิ่งไม้เท่าค้นข้าวก่อนฮ่าเจ้าไม้เท่าค้นข้าวกองไว้งามเลยมึงในข้นบักใหญ่หนึ่งข้าวไม้เท่านี่ข้าวไม่เท้าปืดพี่แอร์ลงบอกพี่แอร์ลงหน้าพผ่นว่าข้าวพผ่นบางงามมะเบิ่งอาอาซาเลมน้อยพผ่นว่าข้าวผืบางงามมึงเนี่ยค้นมากใหญ่หนึ่ง สบายดีสบายดีสบายดีไม่เท่าคนดียวคนคนคนเข่าอย่าองมือเลยให้เดียวให้เดียวจักตัดน่ะบอกจักตัดเอาจักตัดเอางจักสองน้วยจักสองน่วยโดยโแยกน้ท่วยน้ำท่นตกเออเผาแยกน้ำทั่วแยกนตุก อ,อ,อ่าตุ่นขนเข่กากันนี่อ่าเจลูกชายลูกชายหลายผิ่นคนเข่าได้าละน้อาได้ลูกสาวาสาดมาลินน้ำอาเน่าอาผึ่นนเข่า,ขาเ,เกี่ยวเข่านาซาเลม้นยแล้วแล้วหากาแล้วคือกัน นี่ก็เลยมันโอ้เห็นเพือนคนเข <ừ. S 1> าไงเป็นตะมวนถึงไ,ได้พี่น้องเขมาเอื้อยเนี่ยพุล่าเท้าท <c ười> ังนี้ก็ย่างมีเผือกท่านเกี่ยวเนาะเดี๋ยวอีกเกี่ยวเดียวก็พอดีแล้วเนาะย่างเตะทั้งหนองมาะยันสองพนล่ากองนั่นกับบักใหญ่หนึ่งกองบักใหญ่หนึ่งรากี้ เรากี้่แซงตัดผมประจำบ้านได้นี่โอ้แม่น้องเดียวไปยากยากปรเป็นต่หนูมีอนเวลาขี่เกี่ยวข่าวผู้มาตัดผมก็มาตัดคนมาตัดผมกันเลยจะตัดผมหรอลึกชาลาเห็นชาทนชาทนเอาคือว่าคือว่าคุณบ่าวมาค้นซอยส์ะบ่บ่ชาทน อาตัหากินมันคือดินอยู่อะผู้ป่าเสียให้่กินหากินมันคือดินมันคือดินสีเหลาปะเลยอาเสียมามาคนข่าวซยไม่เท่าก็บบมาอาตัวคนผู้ป่าผู้ป่าสีแล้วล่บุงในสีน้องไว้ทีเดีป้าตาลี่กับหมัดอยู่ทางหน้าผู้เห็ดหน้าพี่น้องเห็ดปีละสองถือ หน้าแรงกับหน้าปีหน้าแรงหน้าเส้นคนอื่นเนาะเจ๊งหน่อยกะเห็นหน้าแรงอีเล็เจ๊งหน่อยนี่เนาะเดือนยังไรเห็นหน้าแรงนะเดือนสองเดือนสามเออคืนวานเอาเนาะโดยเดือนสองยามหนาวเพล่พี่น้องพอดีช่วงหนาว ลงดำนาขาชันหยอกหยอกหยอกดำได้พายเอา <laughs> ้พา,เอาพลันว่านเอ้าสบายพลันว่าด,ด,ด,ดำมันยากมันหนาวหวานเอ้าพลันหวานเอ้าแล้วพลันกระเซมวันนี้นปลาอปลาด๊อกะอย่างอีกหลดหนึ่งวันนี้หูก,กองนะครับครับอยู่แลผ้ผูทั้งลุมผูผูยังหมัดยอยู่ครับเ็ี้กองหนึ่ง เรบอกว่าผมีามันนั่งแล้วถ่ายหลัง้าสิวตีเลยน้าข่นาขบมาลวอะากลค่มอน้าตาลีมัดเข่าดีเล่วเลยบ่เนาะ ดมอ้ยดนีอะอนีมันหลไปทางไหนไปขานายู่ไม่ได้หเ่อมกี้นี่มาทำผมหรอ านี่กับดูเ้าไล้ลงสุขสาาาทางก็ค่าข้างหลังลงสุขอ้าต้อพอเท่ามาถสดดเลยโจอดออละแม่บริกาล้กล้างไหมวกล้าขึ้นมันสิค่าด้าทางนี่น่อยหนึ่งปล่อยไปเด้อดอเซียนที่ได้ขับรถยู่ในทางนี้น่อยหนึงจะออกเตย เป็นข้านโง่โคกมันไก่ค้งบนอื่นผัดไก,นะก่นะถึนก็เลยมาทางนี้ใกล้ๆอืมมินมินหนึ่งเด้นีไปปลไก่ทางีนน้อยนี่ไปได้เฉยมาตึกสะดุงเลยนี่น้องอยู่เพื่อนชาแเลมน่อยนะอยู่นในปลาบอนอนปลาธรรมศาสติบ่ได้บ่ได้ซื้อปลามาปล่อย ฟ้าม่าข่า,าวเองมาโตเก่งอะไรเก่งเก่งเก่งทางนี้น่อยหนึ่งครูครูมากันน้องเชเซล บรรยากาศยำแลงพี่น้องถนนคนทางกัเป็นคุม้มท่านมือพนตกนีให่ว่าเลยอันนี้ใครแต่มันเดดนี่เจ้งหน่อยแล้วไปมากับใครนี่แล้วทางอยู่หมู่บ้านซาเลมหน่อยเนาะโดยขี่มาเบิง่งนอ้องขนค้นข่าวลงลูกอาซาเลมหน่อยขนค้นข่าววันนี้ คนข่าวเป็นกระิปันขา่าวเมื่อื่นเนาะเมื่อนี้เป็นคนแล้วแล้วมืออื่นเป็นกระิปันปันแล้วก็เล้วเป็นกระไปบนใหม่เป็นมีหลายบอนป้าหนา้าหาเดียวขึ้นได้ลายใท่เนาะ ้าอันของอันรอบของฟราซิล่าหรือของใครนี่มีรอบแล้วบ่้าผู้าสาวสำน้อยผู้เต็มอยูู่ <sm all> เป็นหางเงินแต่งเมีไยได้ผู้นี่้าหยอกเลยข้าวห้เดียว,ว่านี่นะย่งอยูล <sm all> ย่ลุ่มอีกเนาะผู้อยู่แถวรุ่มผู้เป็นพระท่านได้คน <sm all> เป็นคนอยู่เทิงพี่กอเพี่ยันคนตกหัมเข่าพี่อยู่นพน่ท้าอยู่ยันพยุ่มายันน้ำท่วมเข่าปลาตักล้วยพี่น้าตัวน้าหาเดียวพี่ต้องโกงกงใหญหนึ่งหายใหญ่ อันหนึ่งยังบ่ทันเบิดยังประมาณสองโหลดมืออื่นบ่สิปันนะมืออื่นเป็นกระปั่นเลยเนาะกระปั่มืออื่นกระปัน่นกองนี้แล้วเพื่นกระปั่นแล้วนี่สิลงไปพนอยู่ลุ่มบ่ปตัวหมัง,งยมผู้ยึดถึงลูกยืนเล่นก็ผักบุเห็นส,ส,ส,สีเขียวพอด มาคนเป็นสีสุดๆลกๆยิ้มหน่อยกว่าผู้สาวได้ผู้สาวสดผู้สาวเจ้นสสานีต้โตสาวเยียมตั้มโตจ้นาัตกงวนักเยี่ย่ลาต้นี่มันเหี้ยอะไรองนี้นี่ผู้สาคุเข้ากันเลย โอ้ยภาษาหน้าไม่มาะสมกำลังใจบ่กำลังใจสุสาเตโต้่าตื่นบอ้ะโดยคนข่าวซอยอาชาวเลมโนยมาเบิ่งเกผนคนข่าวเนาะคนข่าวซอยเหมือนเร่เร่วันนี้ก็ แต่เร็วน,น่อยกับสิคลาร์อแม่พี่น้องไปก่อนเด้ยสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี